นี้วันที่ 29 มิถุนายน 2565 นะครับ ผมจะพามาไหว้พระและไหว้พระธาตุโลกโมลีที่วัดโลกโมลี คูเมืองเชียงใหม่ครับ พระอุโบสถก็จะเป็นสถาปัตยกรรมล้านนานะครับ พระธาตุโลกโมลีจะอยู่ด้านหลังพระอุโบสถครับ พระธาตุ จะ ก่อด้วย อิฐ มอญหรืออิฐแดง ทั้งองค์นะครับ ภายในบริเวณองค์พระธาตุก็จะ ล้อมด้วยประตูแก้วนะครับ พระธาตุโลกโมลีครับ ที่ วัดโลกโมลีคูเมืองเชียงใหม่ ถ้ามีโอกาสมาในตัวเมืองเชียงใหม่อย่าลืมแวะมาไหว้พระธาตุโลกโมลีนะครับ สวัสดีครับ